สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับเหรียญหนึ่งเซียว หนึ่งร้อยเก้า พระสยามเทวาธิราช และพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ห้า เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งที่ใช้ ในการ แลกเปลี่ยนและจับจ่าย ในณ อดีต เรามาดูรายละเอียดของ เหรียญรุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับ เราจะเห็นรายละเอียดของ รูปแบบของเหรียญ ผิวพรรณของเหรียญ ความคมชัด มิติของเหรียญ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างขอบของเหรียญ ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆครับ เรามาไล่ดูความละเอียด ของความคมชัด ผิวพรรณของโลหะ ในยุคหนึ่งร้อยปี เราจะเห็นศิลปะ ความละเอียดอ่อน ในการออกแบบ อักษรจะนูนเป็นแท่ง ขอบเหรียญ ด้านนอกสุดด้านในสุด ต่อจากนั้นครับเรามาดูด้านหลัง เราจะเห็นถึงความคมชัด เป็นมิติ ต่อจากนั้นครับเรามาดูด้านข้างของขอบเหรียญว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ เริ่มจากด้านบน ขอบเหรียญจะหนา ต่อจากนั้นครับเรามาดูด้านซ้ายมือนะครับ เริ่มจากด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เริ่มจากด้านบนพลิกไปทางด้านซ้ายนะครับ ลักษณะของขอบข้างจะเป็นเช่นนี้ เราพยายามศึกษา ทำความเข้าใจกับเนื้อหาในพื้นของเหรียญ ค่าออกไซด์ในการจับโลหะ ขุมสนิม ให้เราได้ทำความเข้าใจ ในการดูของ เนื้อหา เป็นต้นแบบ เราจะได้เนื้องานในวันนี้คือ ความเป็นธรรมชาติของเหรียญ อายุ หนึ่งร้อยกว่าปีขึ้นไปว่าเป็นเช่นไร อย่างน้อยๆวันนี้เราจะได้ทบทวนถึง คราบไขของสนิม ตามกาลเวลา ดูความเป็นธรรมชาติ สามารถเทียบเท่ากับอายุ ของเนื้อโลหะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญพระคณาจารย์ในอดีต พระบูชา หรือของที่เราสะสมจากบรรพบุรุษของเรา เราจะได้สันนิษฐานได้ว่า อายุของโลหะ มีประมาณไว้กี่สิบปีแล้วหรือร้อยปีแล้ว สามารถทำความเข้าใจง่ายๆให้กับตัวเราเองได้ เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ อีกหนึ่งช่องทาง ให้กับความเรียนรู้เพิ่มทักษะในการดูการส่อง หรือคนที่ชอบบูชาพระปิยมหาราชของเราโดยตรง ตั้งนะโมสามจบ ต่อจากนั้นตามด้วยว่า พระสยามินทโรวโรอิติ พุทธสังมิอิติอรหังสัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะ สามจบ ทุกวันอังคาร ถ้าเราบูชา ก็เราก็จะใช้กุหลาบสีแดงถวายด้วยน้ำด้วยนะครับ ในการบูชาของท่านเป็นพิเศษนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า แซด เจ ดับเบิลยู โอ เอ็ม แซด เจ ดับเบิลยู โอ เอ็ม ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ